สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมนะคะเจอกันค่ะกับช่วงบ่ายๆนะคะบ่ายแก่ๆนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะคะวันนี้แม่ค้าก็มาเจอกันช่วง ตอนนี้กี่โมงประมาณ สองโมงครึ่งนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ค้ามีมีดนะคะวันนี้จะเป็นชุดพระก๋อยพระก๋อยหรือว่าพระหวดนะคะที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะเอ่อ พระหวดเหล็กแหนบด้ามไม้ไผ่นะคะวันนี้ วันนี้มีมาทั้งหมดเก้าเล่มค่ะเก้าเล่มนี้นะคะราคาเท่ากันราคาเท่ากันหมดนะคะอยู่ที่เล่มละหกร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะคะ แม่ค้าวัดสเปคแต่ว่าไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่ความยาวนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่น้ำหนักนะคะเขาจะมีหกร้อย หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยกรัมนะคะอยู่ที่พี่ๆชอบน้ำหนักขนาดไหนเนาะเดี๋ยวจะไล่มาตั้งแต่เล่มหกร้อยกรัมก่อนนะคะมาดูเล่มแรกค่ะ พระก๋อยเหล็กแหนบนะคะที่แม่ค้าเคยลงอยู่เรื่อยๆนะคะก็ชุดผ่านๆมาก็หมดเนาะนี่เป็นชุดใหม่นะคะมีทั้งหมดเก้าเล่มนะคะ อ่ะมาดูเล่มแรกค่ะเล่มนี้เล่มที่หนึ่ง กว้างสองนิ้วยาวสิบสามนิ้วค่ะสันโคนเจ็ดมิลนะคะสันโคนของเขาเจ็ดมิลเนาะ ด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามไม้ไผ่นะคะด้ามไม้ไผ่ อ่ะเขาเรียกว่าไผ่อะไรไม่รู้อ่ะไม่รู้จักชื่อนะคะแต่ว่าเป็นด้ามไม้ไผ่เนาะไม้ไผ่ก็จะมีความแข็งแรงนะคะเพราะว่าเขามีข้อมีตานะคะที่ด้ามเนาะก็จะทำให้ด้ามเนี่ยแข็งแรงไม่แตกหักง่ายไม่เหมือนด้ามอย่างอื่นนะคะด้ามไม้ไผ่อยู่ที่อ่าสิบเจ็ดนิ้วค่ะสิบเจ็ดนิ้วคอเหล็กนะคะ มีดร้านไหมคะคมกริบแบบนี้ทุกเล่มเลยค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่หนึ่งไม่ได้ไล่ความยาวเนาะเหมือนทุกทีแม่ค้าจะไล่ความยาวนะคะแต่ ชุดนี้แม่ค้าจะไล่เป็นน้ำหนักนะคะ หนึ่งสองสามน้ำหนักของเขานะคะอยู่ที่หกร้อยกรัมค่ะเล่มนี้เล่มที่สองกว้างสองนิ้วยาวสิบสองนิ้วสันโคน เจ็ดจุดห้า มิลนะคะ แต่ละชุดนะคะจะเน้นสันใหญ่ๆมาให้เนาะเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงนะคะปกติถามว่าสันบางๆมีไหมสี่มิลห้ามิลมีนะคะแต่ว่าแม่ค้าไม่เอามาเนาะ จะเน้นแต่สันใหญ่ๆให้ลูกค้านะคะเล่มนี้ก็สัน เจ็ดจุดห้า มิลเนาะน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะส่วนด้ามเขาเนี่ย สิบ สิบเจ็ดนิ้วเท่ากันหมดนะคะด้ามสิบเจ็ดนิ้วเป็นด้ามไม้ไผ่แต่ไม่รู้ว่าชื่อไม้ไผ่อะไร ไม้ไผ่อะไรไม้ไม้บงไม้ฮวก เขาเรียกว่าไม้อะไรไม่รู้ ต่อไปเล่มที่สามค่ะหนึ่งสองสามน้ำหนักหกร้อยกรัมนะคะ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาวสิบสามนิ้วสันโคน เจ็ดจุดห้า มิลนะคะน้ำหนักหกร้อยกรัมเนาะหนึ่งสองสามน้ำหนักหกร้อยกรัมด้ามจับ สิบเจ็ดนิ้วเท่ากัน คมกริบเลยค่ะ ถ้าพร้าก๋อยแบบนี้ก็จะเหมาะกับการฟัน ฟันกิ่งไม้ ฟันเครือไม้พุ่มไม้ที่รกๆตามไร่ตามสวนหรือว่ากิ่งไม้ที่อยู่ที่สูงๆนะคะสำหรับท่านไหนที่ตกแต่งกิ่งไม้เนาะ พร้าก๋อยพร้าหัวแบบนี้ก็สามารถตกแต่งกิ่งไม้ได้สบายค่ะ เพราะว่าเขา ด้ามยาวเล่มยาวนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่ สี่ห้าหกน้ำหนักของเขาจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หนักขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะกว้างสองนิ้วยาว สิบสองจุดสี่ สันโคนเจ็ดมิล เห็นชัดไหมภาพมันออกมืดๆไหมอ่ะไหมคะนั่ง หันหน้า หันข้างให้แดดนะคะ หันข้างให้แดดมันก็จะสะท้อนไหมอ่ะ น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมเนาะ ทุกเล่มนะคะทำมาจากเหล็กแหนบค่ะ เหล็กแหนบก็แข็งนะคะเขาแข็งเขาเหนียวนะคะ เหล็กแหนบเนาะ ส่วนมากเหล็กแหนบไหมคะจะทำพร้าก๋อยนะคะ ไม่ได้ทำแบบ ไม่ค่อยได้เอาไปทำเหล็กอย่างอื่นแบบแบบแบบตัวอื่นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ถามหาเหล็กแหนบทรงอื่นมีไหมส่วนมากไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็จะทำเป็นพร้าก๋อยพร้าหวดแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่ห้า กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสองจุดหก เล่มนี้สันสันใหญ่เลยค่ะ เล่มนี้สันโคนแปดมิลนะคะ ภาพทำไมออกมืดๆไหมอะ <laughs> เห็นเห็นไหม อ่าสันโคนเล่มนี้แปดมิลค่ะหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ไม้ไผ่ก็ ไม้ไผ่ตันไม้ไผ่อะไรไม่รู้ค่ะ เขามีข้อนะไม้ไผ่เขาจะมีข้อตรงหัวตรงท้ายแบบนี้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงมาก แข็งแรงกว่าด้ามอย่างอื่นนะคะ เมื่อก่อนก็ทำเป็นด้าม เมื่อก่อนเนี่ยเป็นด้ามไม้ ไม้สักนะคะ บางทีก็เป็นไม้ประดู่บ้าง แต่ว่า เขาจะมีความแข็งแต่ว่าเขาไม่ได้มีความเหนียวเนาะแบบนั้นนะ ไม้แบบนั้นเขาแข็งแต่ไม่ได้เหนียวนะคะ ก็ถ้าเป็นไม้ไผ่เนี่ยจะจะมีความแข็งมีความเหนียวนะคะ ก็จะ ทนทานนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ใช้งานหนักๆเนาะต่อไปเล่มนี้ค่ะ เล่มที่หก สี่ห้าหกนะคะ น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เล่มนี้กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสาม นิ้ว สันโคนแปดมิลค่ะ สันโคนแปดมิลเนาะ สี่ห้าหกน้ำหนักจะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ดูความหวานนะคะ หวานคมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะ ต่อเล่มที่เจ็ดค่ะเจ็ดแปดเก้านะคะ น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะคะสามเล่มเนาะ เอ่อกว้างสองนิ้วยาว สิบสามจุดสาม สันโคนแปดมิลค่ะ สันใหญ่นะคะ น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมเนาะเจ็ดแปดเก้าจะเป็นน้ำหนัก เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ด้ามจับเท่ากันนะคะ คมกริบเลยค่ะ ทุกเล่มมีฝัก พี วี ซี ให้นะคะ แถมฝัก พี วี ซี ให้ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ แบบนี้ก็บางท่านก็นำไปเกาะกิ่งตองนะคะ หรือว่า ถางหญ้าไดหญ้าเนาะ ต่อไปเล่มที่แปดกว้างสองนิ้วยาวสิบสามนิ้วสันโคนแปดมิล น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะหนึ่งสองสามน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะสี่ห้าหกหกร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็เจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดร้อยกรัมค่ะความยาวก็ไล่ๆกันเนาะเรา ตั้งแต่สิบสองนิ้วสิบสองนิ้วครึ่งถึงสิบสามนิ้วนะคะแล้วแต่ที่พี่ชอบความยาวขนาดไหนน้ำหนักแบบไหนนะคะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่เก้ากว้าง หนึ่งจุดเจ็ด ยาว สิบสามจุดหนึ่ง สันโคน เจ็ดจุดห้า มิล น้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมนะคะพร้าก๋อยเหล็กแหนบด้ามไม้ไผ่ค่ะเล่มละหกร้อยบาทพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะคะถ้าสนใจก็ทักหรือโทรนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะเบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะเล่มละหกร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ